ชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชัยมังคลานิเจตันโทปานุภะขังวิปุถังมิหิติงปุตเตนะเทระมุเขนะทมาปยังโตอิถูปะเทสวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชัยมังคลานิ
อ้าวสวัสดีครับสโคปอสังหา วันนี้ก็พาทีมงานมาถ่ายทำ คลิปวิดีโอนะครับ เป็นที่ดินแปลงใหญ่สวยๆเลยนะครับลำลูกกาคลอง 8 ติดถนนลำลูกกาคลอง 8 เลยเนื้อที่ 34 ไร่กว่า รายละเอียดจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวไปชมกับโค้ชวัชรินทร์การตลาดออนไลน์กับพี่ปฏิวัติได้เลยครับ
ผมโค้ชวัชรินทร์การตลาดออนไลน์ครับ วันนี้วุ้ยเลิกงามยามดีนะฮะเรามาดูสถานที่ดูที่นะครับ โอ้ยนะฮะมากมายเยอะแยะกี่ไร่นะจำไม่ได้
34 ไร่กว่า
34 ไร่ครับดูดิครับสวยงามมากนะฮะอ้าวกล้องลองดูนะครับ สวยงามมากเลยที่เห็นไหมฮะเห็นไหมครับ โอ้โหนะฮะตาม โค้ชวัชรินทร์การตลาดออนไลน์มานะฮะโอ้นะฮะโอ้โหที่นี่ใหญ่โตมโหฬารเลยครับ สร้างหมู่บ้านสร้างอะไร สวยงามมากไปเดี๋ยวผมจะพาเดินชมเดินดูอะไรก่อน เฮ้ย ปฏิวัติ ทำอะไร ทำอะไร
เอ้า
คุณทำอะไรอ่ะทำอะไรอ่ะ
อ๋อ
เอา
สวัสดีก่อนครับ
สวัสดีสวัสดี คุณทำอะไรนะ
ดูนกครับมาดูนกครับมาดูที่
ไหนนก
ดูดิมันแปลกมากเลยครับ
โอ้นี่โอ้โห
นกมันอยู่ในต้นปืออย่างเงี้ยครับโอ้โหแสดงว่าอุดมสมบูรณ์แปลงเนี้ย
เหรอ โอ้อุดมสมบูรณ์
ครับ
แสดงว่าที่ตรงนี้ที่ดีดิ
ที่ดีครับนกอาศัย
โอ้ที่ดีมากเลยใช่ไหม
ใช่ที่ดีครับ
เอาผมขอถามหน่อยขายยังไงขายยังไง
เอา
ที่ขายยังไง
คุณสนใจแปลงนี้เหรอ
สนใจสิ
เอาเงินมา
ไม่สนใจจะมาได้ยังไงอ่ะ
เอาเงินมาครับโฉนดไปครับ
โอ้ที่เอาเงินมา
ใช่เอาเงินมาโฉนดไปครับ
เอาโฉนดอย่างเดียวเหรอเอาอย่างอื่นไหม
ใช่มาคุยกับผมที่นี่มาคุยกับผมที่นี่
เอามาไปโอ้มาคุยโอ้ นมัสการครับหลวงปู่และหลวงปู่หงนะครับ
ครับนมัสการหลวงปู่หง
โอ้ยนมัสการครับนมัสการนะครับ
ครับสุสานทุ่งมนครับครับ
โอ้ขอให้ดังเปรี้ยงปร้างเหมือนพุตะไลนะครับโอเค
ครับครับครับ ครับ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 
<laughs> ครับผมอ่ะ
ครับก็ขออนุญาตนะฮะท่านสนใจที่ใช่ไหมครับ
สนใจครับ
ก็ที่ดินแปลงนี้เลยที่ท่านมาเนี่ยมาถูกแล้วครับผมกำลังดูนกพอดีเลยครับ
โอ้โห
ที่ดินแปลงนี้ขอให้รายละเอียดท่านเลยนะก่อนที่จ่ายตังค์ผมนะฮะ
ให้รายละเอียดสิ
ที่ดินแปลงนี้พื้นที่34ไร่อยู่ลำลูกกาคลอง
ครับ ครับ
8เลยวัดดอนใหญ่มาครับเส้นนี้ถนนแนวกันถนนกว้าง
โอ้โห
มุ่งไปธัญบุรี
ครับ
พื้นที่34ไร่
ครับ โอ้โหสวยงาม
นะนี่คือ 4 3 4
ด้านหลังเราทั้งหมดนี่เลยนะ
ใช่หน้ากว้างประมาณ50 เมตร
ครับ
นะฮะ ถนนหน้าหลัง
ครับ
ยาวลึกไป 1,100 กว่าเมตรครับ
โอ้โหสุดยอดเลย
โฉนดปลอดภาระครับขายไม่แพ้งครับ
โอ ผมอยากจะเห็นโฉนดอะ
นี่ครับอยู่นี่เลยครับ
อยู่ในนี้เลยเหรอ
ผมก็อยากเห็นเช็คคุณเหมือนกันครับ
โอ้อยากเห็นเช็คแล้วตกลงขายยังไงเนี่ยบอกผมอย่าง
อ้าวก็เอาเงินมา
เอาเงินมา
เอาโฉนดไปโอนที่ดินเลยครับ
แล้วไปเจอกันที่
กรมที่ดิน
กรมที่ดินพร้อมกับ
ในหน้า
คัดเชียร์เช็คด้วยใช่ไหมครับ
แคชเชียร์เช็คเลยครับ
นายหน้ากี่เปอร์เซ็นต์บอกด้วย
3% ครับ
3% ครับ
ติดต่อ โค้ชวัชรินทร์เลยครับ
วัชรินทร์ได้ติดต่อสุขุมได้ติดต่อปฏิวัติได้
สุขุมยูทูบเบอร์ ปฏิวัติได้ชัดเจน
ชัดเจนเลยครับ
ดูข้อมูลเราขอข้อมูลเราภาพมุมสูงใช้โดรนบิน
ครับ โอ้โห
นะฮะให้ท่านเห็นชัดเจนเลยมาแล้วตัดสินใจได้เลย
ทันสมัย ครับผม
ขอข้อมูลทาง Facebook ทาง Line OA
ครับ ทางไลน์
ติดต่อโดยตรงได้เลยครับมีเบอร์โทรเราชัดเจนครับ
นะทาง YouTube ติดต่อโดยตรงได้เลย ครับผม
สวยงามมากแปลงนี้นะ
สวยงามมากครับเดี๋ยวไปชมภาพมุมสูงพร้อมกันเลยคร
ได้ครัับขอบคุณครับ
บ